สวัสดีค่ะ นุชนะคะ มนชนียอแสงรัตน์ค่ะ เราทั้งคู่ทำธุรกิจส่วนตัวเกี่ยวกับไฟฟ้านะคะสำหรับตัวนุชเองเนี่ยนุชมองว่าธุรกิจ Agel เนี่ยเป็นธุรกิจที่เปิดโอกาสให้กับคนทั่วไปที่ต้องการเปลี่ยนแปลงชีวิตได้อย่างจริง ๆ ค่ะ ในตัวสินค้าเนี่ยเราไม่ต้องกังวลค่ะ เพราะว่าเรามีสินค้าที่สามารถทำตลาดไปได้ถึง ห้าสิบ ประเทศทั่วโลกนะคะ แล้วก็มีผู้ที่ใช้ดีเห็นผลจริงเนี่ยเยอะมากๆเลย ตัวนุชเองนุชเชื่อว่าสิ่งที่ทำให้นุชเนี่ยสามารถพิชิตรถเบนซ์ได้เนี่ยเกิดจากการที่เรามีสินค้าที่มีคุณภาพ แต่สินค้าที่มีคุณภาพเพียงอย่างเดียว คงไม่ได้เป็นคำตอบสำหรับการที่จะทำให้เรารับรายได้มากมายขนาดนี้นะคะ เรามีระบบที่ดีรองรับและการันตีความสำเร็จ หากคุณคือผู้หนึ่งที่ต้องการจะเปลี่ยนแปลงชีวิต อยากจะให้ทุกท่านเนี่ยเข้ามาศึกษาธุรกิจ Agel ค่ะ
ครับเช่นกันนะครับ วันนี้เนี่ยนะเราเองสองคนนะครับ ได้ประสบความสำเร็จระดับกลางๆของ Agel เท่านั้นนะครับ เป้าหมายของเราคือ Diamond ที่มีรายได้เดือนละหลักล้านนะครับ วันนี้ที่สำเร็จได้เนี่ยนะครับ เราเองมีระบบที่ดีในการที่จะนำพาทุกท่านเนี่ยไปสู่ความสำเร็จได้เหมือนกันนะครับ เราเองสองคนนะครับ เราไม่มีประสบการณ์เรื่องเครือข่ายครับ เริ่มต้นอย่างไรล่ะครับ เริ่มต้นจากการที่เราต้องมีความรู้ครับ การที่จะทำธุรกิจอะไรสักอย่างที่ประสบความสำเร็จนะครับ คุณจะต้องมีความรู้ที่ดีครับ และวันนี้เองเนี่ยธุรกิจ Agel นำโดยคุณนิติสว่างทรัพย์นะครับ ได้ทำระบบขึ้นมา เรียกว่าระบบ สี่ห้าสี่ห้า ครับ ยังไงก็สอบถามทางผู้แนะนำมานะครับว่า สี่ห้าสี่ห้า คืออะไร เราสองคนนะครับ เราเดินตามระบบ สี่ห้าสี่ห้า นี่แหละครับ เริ่มต้นจากการเรียนรู้ครับทำให้เราวันนี้เราประสบความสำเร็จและ qualify รถเบนซ์นะครับ และเราสองคนทำได้ ผมก็เชื่อว่าระบบนี้นะครับ ทุกท่านนะฮะทำได้ครับ และโดยเฉพาะนะฮะเพื่อนที่ทำธุรกิจเครือข่ายอยู่นะครับ และวันนี้ท่านมีประสบการณ์มากกว่าเรา ท่านมาที่นี่ครับ ผมเชื่อนะฮะว่าท่านจะประสบความสำเร็จเร็วกว่าเรานะครับ
My name is มนซินียาแสนรัตน์
My name คณภัทร แพงพงา We are Agel.
We are Agel ค่ะ